ลึกลงในป่าลึก ริมแม่น้ำเนรัญชลา เจ้าชายสิทธัตถะนั่งบำเพ็ญเพียร เข้าใกล้ช่วงเวลาที่จะตรัสรู้ ด้วยจิตใจมั่นคง แน่วแน่ ไม่เปลี่ยนแปลง แม้กลางพายุของกิเลสและมารร้าย
ทัพอสูรทั้งหลาย ฟังไว้ วันนี้ร่างนั้นจะแหลกเหลว วันนี้ไม่มีใครจะได้ตรัสรู้ ยิงธนูไฟ โถมหินลงไป ให้มันแตกละเอียด
แต่ถึงแม้กองทัพมารจะยิ่งใหญ่ เจ้าชายสิทธัตถะทรงใช้พระเมตตาแห่งพระแม่ธรณี พร้อมบารมีที่สั่งสมมานานหลายภพชาติ พญามารและกองทัพพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง
กองทัพของข้าย่อยยับไปแล้ว แต่ยังมีกามราคะ ความกำหนัดที่ต้านได้ยาก ลูกสาวทั้งสามของข้าจะทำให้มันเกิดขึ้นในหัวใจของเขาเอง หญิงงามเหล่านี้จะล้มเขาลง